สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมในหัวข้อที่ว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทางช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะณปัจจุบันนี้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดีนะ เป็นคนใจดี แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่ให้อภัยคนเก่ง แสดงว่าเขาเคยทำผิดกับคุณมาหลายๆครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เช่นกัน แล้วก็อยากให้คุณให้อภัย แสดงว่าทะเลาะกัน มีปัญหากันนะคะ เขาอยากจะให้คุณหายโกรธ อยากให้คุณแบบว่ายกโทษให้เขา เขาคิดมากมากๆเลย แล้วตอนนี้เขารู้สึกหึงหวงคุณมากๆ กลัวว่าคุณเองเนี่ยจะไปเปิดใจให้คนอื่น แสดงว่าคุณทะเลาะกันหนักมากเลยนะ มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ มีปัญหาเรื่องของคำพูด มีเหตุให้ทะเลาะกันนะคะ เป็นปัญหาเรื้อรังที่แก้ไขยังไม่ได้ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง รอให้คุณให้โอกาสอยู่นะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือคำคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ มีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆในความสัมพันธ์ ทีเนี้ยเขาเองก็รู้สึกว่าคุณให้อภัยมาตลอดเลย แต่ครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งที่คุณเองอาจจะคือเหมือนแบบปี๊ดหนัก หรือมีคำพูดที่รู้สึกว่าอาจจะแบบรุนแรง เพราะว่ามันหลายครั้งแล้วนะคะ หรือครั้งนี้คุณอาจจะนิ่งไปเลย จนเขาไม่รู้ว่าคือจะคุยกับคุณยังไง จะแก้ไขปัญหายังไง เพราะว่าครั้งนี้มันน่าจะเป็นครั้งใหญ่จริงๆนะคะ คือความรู้สึกตอนนี้ก็เลยคิดมากเรื่องคุณ กังวลใจเรื่องคุณ กลัวว่าคุณจะโกรธแล้วไม่ให้อภัย กลัวว่าคุณเองเนี่ยจะปล่อยมือหรือทิ้งจากความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะคะ เพราะเขาก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าคุณจะโกรธได้ขนาดเนี้ย คือปกติคุณเป็นคนใจดีไง คุณไม่ค่อยโกรธนะคะ แต่เวลาคุณโกรธนะคะ ครั้งนี้เป็น เป็นการโกรธที่มันเหมือนปัญหามันสะสมเรื้อรังมายาวนานแล้ว พอโกรธปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าครั้งนี้มันไม่ได้เหมือนทุกครั้ง ครั้งนี้คุณไม่ได้ใจดีเหมือนทุกครั้ง ดูคุณแบบดุเด็ดขาดนะคะ คำพูดและน้ำเสียงท่าทางเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า ถูกทำร้ายซ้ำๆหรือมันเป็นเรื่องเดิมๆนะคะ ที่ไม่ได้แก้ไขสักทีจากตัวเขานะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากขอโอกาส อยากให้คุณใจเย็น หรือกำลังหาวิธีในการที่จะปรับความเข้าใจของคุณอยู่ กับเอ่อหาโอกาสในการปรับความเข้าใจกับคุณอยู่ เพราะว่า รู้สึกว่าคราวนี้คุณน่าจะเอาจริงนะ คุณน่าจะโกรธจริง คุณน่าจะแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาณปัจจุบันนี้ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินกับธาตุลมเด่นมากๆนะคะ วันพฤหัสวันพุธนะคะ วันอาทิตย์ นะ วันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ